นี่มันอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณปล่อยฉันลงรีบปล่อยฉันลงเร็ว
ไหนคุณบอกว่าผัวของคุณมันจะไม่อยู่ไง
คุณเบาๆหน่อยได้ไหมแล้วก็รีบเข้าไปหลบใต้เตียงก่อน
อะไรนะคุณจะให้ผมเข้าไปหลบใต้เตียงเหรอผมเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่นะคุณ
โอ้ยคุณอย่าพูดมากได้ไหมรีบเข้าไปหลบใต้เตียงก่อน
แต่ฝุ่นมันเยอะนะคุณ
โอ้ยคุณพูดมากนะไปเร็วเร็ว
นี่คุณเอาจริงดิ
เออเร็ว
โถ่เอ้ย ผมยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย
อาร์ตคะทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะฉันคิดว่าคุณบินไปประชุมที่ประเทศจีนแล้วซะอีก
คือ ผมตั้งใจว่าจะมาเซอร์ไพรส์คุณน่ะ เฮ้ยแต่ก็คงไม่สำเร็จละ เออว่าแต่คุณเถอะ ทำไมวันนี้กลับมาบ้านเร็วจังอ่ะ
อะไรนะคะคุณจะมาเซอร์ไพรส์อะไรฉันเหรอคะ
คือผมตั้งใจโรยกลีบกุหลาบจากหน้าบ้านมาที่ห้องน้ำนะ อ่ะ นี่ แล้วผมก็ตั้งใจว่าจะให้คุณเปลี่ยนใส่ชุดนี้ แล้วก็เดินออกจากห้องน้ำไปที่ห้องนอนน่ะ
อาร์ตคะคือฉันยังไม่ได้เข้าไปในห้องนอนเลยค่ะ
เยี่ยมเลย งั้น คุณ ไปเปลี่ยนใส่ชุดนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ โอเค
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แต่งค่ะตกลงค่ะ
ผมดีใจจังเลยอ่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยนะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันเหมือนกัน เราไปหาอะไรดื่มฉลองกันดีกว่านะคะ
อ๋อ เดี๋ยวกี้ ผมคิดอยู่แล้วว่าคุณต้องพูดแบบนี้ เดี๋ยวงั้นคุณรอผมแป๊บหนึ่งนะ
แต่อาร์ตคะ ฉันไม่ได้อยากจะฉลองที่บ้านนะคะ ฉันอยากประกาศให้โลกรู้ว่าฉันเนี่ยมีความสุขแค่ไหน เราไปฉลองกันข้างนอกดีกว่านะคะ
คุณครับ งั้นก็ได้ครับ แต่ว่า คุณรอผมอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
คุณมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ฉันอีกคะ คุณนี่เซอร์ไพรส์เก่งจริงๆเลยนะคะ
คือว่าผมตั้งกล้องไว้แอบถ่ายตรงนู้นนะครับ คือ ผมอยากเก็บทุกอย่างไว้เป็นความทรงจำของเราสองคนน่ะ
นี่คุณอย่าบอกนะคะ ว่าคุณอัดทุกอย่างไว้ตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับ ผมตั้งกล้องเอาไว้อะผมอยากเห็น moment ตอนที่คุณเดินเข้ามาในห้อง แล้วเห็นบรรยากาศตอนที่คุณกำลังเห็นแหวนนะครับ ผมอยากเก็บทุกอย่างเอาไว้เลยอะ โอ๊ย ผมตื่นเต้นจนทนไม่ไหวแล้วอะงั้นเรามาเปิดคลิปดูด้วยกันเลยดีไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะที่รัก คือฉันยังไม่อยากดูตอนนี้ค่ะอาร์ต ฉันว่าเราเก็บคลิปไว้เปิดในงานแต่งงานของเราดีกว่า มันคงจะดูน่าประทับใจมากๆเลย คุณคิดว่ายังไงคะ ถ้าเราเปิดในงานแต่งงานของเรา คุณอย่าเพิ่งดูเลยนะคะ เอาไว้ดูพร้อมกันในงานแต่งงานของเราดีกว่า
อืม เป็นความคิดที่ดีนะ
ใช่ไหมล่ะคะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ เดี๋ยวรถติดนะ
อ๋อไป
ครับ
เป็นยังไงบ้างคุณ โอเคไหม
ผมว่ามันก็โอเคนะ
สำเร็จ ทีเนี้ยอาร์ตก็ไม่รู้เรื่องของเราแล้ว เราก็แค่ลบคลิปเก่าทิ้ง แค่เนี้ยก็เรียบร้อย
ใช่ เรียบร้อยเลยแหละ ตายแล้ว
เป็นอะไรคะเบ อย่าทำให้ฉันตกใจสิ
กี้คุณดูนี่ดิ คุณดูนี่นะ
ค่ะ
ก็มันไม่เหมือนเมื่อวานอะ เมื่อวานมันมีแจกันตั้งอยู่ตรงนี้อะ
ค่ะ
แล้วคุณดูที่ผมถ่ายไปนะ ดูดิ
โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แจกันใบนั้นอะเป็นแจกันใบโปรดของอาร์ตด้วย ถ้าไม่มีนะ เขาต้องจับได้แน่ๆเลย โอ๊ย
กี้คุณเอาอย่างนี้นะ คุณใจเย็นก่อน แล้วเรามาตามหากันว่าแจกันเนี้ยมันอยู่ที่ไหน
อาร์ตคะ พอดีฉันเพิ่งเห็นว่าแจกันที่โต๊ะข้างเตียงมันหายไป อันนี้คุณรู้ไหมคะว่ามันหายไปไหน
อ๋อ เมื่อเช้าอ่ะผมทำมันตกแตกเองอ่ะคุณไม่ต้องกังวลไปนะครับ
ไม่ได้นะคะ ฉันหมายถึง ฉันเสียดายมันนะคะ มันเป็นใบโปรดของคุณด้วย ให้ฉันเอากาวมาติดซ่อมให้ไหมคะ คุณเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนเหรอคะ
เออผมคิดว่ามันน่าจะซ่อมไม่ได้นะเพราะว่ามันแตกเป็นเสี่ยงๆเลยอ่ะผมเก็บไปทิ้งขยะเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะอ๋อฉันหมายถึง ดีเลยค่ะที่คุณเก็บเศษแก้วไปทิ้งให้เรียบร้อย ฉันไม่กวนคุณแล้วดีกว่าค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ
เอ้า นั่นคุณทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังเอาแจกันที่แตกเนี่ย เอาออกมาติดกาวให้เหมือนเดิมไง
นี่คุณจะบ้าเหรอ มันแตกขนาดนี้มันติดกันไม่ได้แล้ว
โอ๊ย อย่างเดียวที่ไม่ได้นะ ก็คือให้อาร์ตรู้เรื่องของเราไม่ได้ คุณมัวแต่ยืนเซ่ออยู่ได้มาช่วยฉันสิ
นี่ผมก็กำลังช่วยคุณอยู่นี่ไง เจอแล้ว ผมเจอใจกันแล้ว แบบเดียวกันเลย อยู่ใกล้ๆนี่เอง ดูดิ เหมือนกันเป๊ะเลยอะ
สวัสดีค่ะ คือฉันต้องการแจกันใบนี้ที่ร้านนี้มีใช่ไหมคะ
อ๋อมีค่ะ คุณลูกค้าโชคดีมากเลยนะคะแจกันแบบนี้เนี่ยเหลือใบสุดท้ายแล้ว ใบนี้เนี่ยสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าไปทางนู้นค่ะ ใบนี้ค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ คือว่าแจกันใบเนี้ยฉันขอได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ขอโทษทีนะ ป้าก็จะซื้อแจกันใบนี้เหมือนกัน เนี่ย ป้าตามหาทั้งวันเลย
คุณป้าดูใบอื่นได้ไหมคะ
ป้าไม่อยากได้ใบอื่น ป้าจะเอาใบนี้
ใบอื่นสวยกว่าใบนี้ตั้งเยอะนะคะคุณป้า
งั้นเธอก็เลือกใบอื่นสิ
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยซื้อแจกันใบนี้ให้คุณป้าเอง แต่ว่าหนูขอยืมสัก2-3 ชั่วโมงได้ไหมคะ
แล้วทำไมป้าต้องให้เธอเช่าด้วยล่ะ
เดี๋ยวหนูให้เพิ่มจากราคาแจกัน 1,000 บาทเลยค่ะคุณป้า 3,000 บาทเลยก็ได้ค่ะ งั้นหนูให้5,000เลยค่ะสุดๆแล้วนะคะคุณป้า
แล้วป้าจะแน่ใจได้ยังไง
เดี๋ยวหนูเขียนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ให้บัตรประชาชนคุณป้าไว้นะคะ
ไม่ถ้าเธอจะเช่าแจกันใบนี้ป้าต้องไปด้วยป้าจะแน่ใจได้ยังไงว่าเธอจะไม่ทำของป้าแตก นี่วางอ่ะระวังระวังหน่อยสิถ้าแจกันฉันไปลอยนะฉันต้องคิดเธอเพิ่มมากกว่าเดิมที่ตกลงไว้นะ
อย่างนี้เราก็ถ่ายหนังกันต่อได้แล้วสิ คุณป้าคะคุณป้าช่วยถอยหลังไปหน่อยนะคะไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวมันจะติดในกล้องนะคะค่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
5 4 3 2 คัด
เป็นไงบ้างคุณ
เหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะ
สุดยอด ไอ้นางนั่นก็จะไม่รู้เรื่องของเราแล้ว นี่แค่งานแถลงงานแต่งงานนะฉันยังเซ็งขนาดนี้เลยบอกตรงนะถ้าไม่ใช่เพราะมันรวยนะฉันจะไม่ชายตามองมันเด็ดขาดเลย
กี้ เดี๋ยวคุณอดทนหน่อยนะ ไว้ถ้าเสร็จงานนี้แล้วเนี่ย เราค่อยไปทำอะไรสนุกๆกัน
อีแก่นั้นมันมาทำอะไรที่นี่
กี้
ป้าครับ ผมมีคนอยากจะแนะนำให้ป้ารู้จักครับ กี้ครับ นี่คือป้าของผมครับป้าดา แกจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับเดี๋ยวอีกชั่วโมงครึ่งแกก็ถามชื่อคุณอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบนะคะป้าดา
เอ๊ะ ป้าว่าป้าเคยเห็นหนูที่ไหนมาก่อนไหม
อืม
ป้าคุ้นๆว่าป้าเคยเห็นหนูนะ
หนูว่าน่าจะไม่เคยนะคะป้า
สงสัยในทีวี
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมพาป้าไปนั่งพักในห้องก่อน ใกล้จะถึงเวลาแล้วไปป้า ไป เชิญแขกทุกท่านนะครับ นั่งกันได้ตามสบายเลย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าในพรุ่งนี้ ผมกับกี้เนี่ย เราสองคนก็กำลังจะแต่งงานกันแล้ว เรากำลังจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ก็ถือเป็นโอกาสอันดีครับ ที่แขกทุกท่านเนี่ยจะได้ร่วมชมวิดีโอในช่วงวินาทีที่ผมขอเธอแต่งงาน ขอเธอมาเป็นคู่ชีวิต เชิญแขกทุกท่านนะครับนั่งกันได้ตามสบายเลยครับ แล้วผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่มีป๊อปคอร์นเสิร์ฟ งั้น เชิญแขกทุกท่านนะครับรับชมวิดีโอได้เลยครับ ถึงป้าผมแกจะความจำไม่ดี แต่ยังไงแกก็ไม่เคยลืมบ้านของผม เอาล่ะครับ ทุกคนคงจะสับสนใช่ไหมล่ะครับ <sighs> คือ ตอนที่ผมทำแจกันใบนั้นแตกอะ ป้าของผมอะ เธอก็พยายามไปหาแจกันใบเดิมมาคืนผม เพราะป้าของผมรู้ครับ ว่าผมเนี่ย รักแจกันใบนั้นมากแค่ไหน ขอบคุณนะครับป้าดา แต่บังเอิญครับ มันบังเอิญเหลือเกินอะ ที่ป้าของผมเนี่ย แกไปเห็นคุณกี้เนี่ยอยู่ที่ร้านขายแจกันพอดี ความลับอะมันไม่มีในโลกหรอกนะกี้ จริงๆมันก็เหมือน ลางบอกเหตุนะ ตอนที่แจกันใบนั้นตกแตกอะ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของเราที่มันตกแตกมันไม่สามารถเอามาคืนได้หรอกนะ ยกเว้นแต่ว่า คุณกับผมเนี่ย เราต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่อะ แต่ว่าชีวิตผมที่กำลังจะสร้างเนี่ย มันไม่มีคุณอยู่ในนั้น เอาละครับแขกทุกท่านครับ เชิญ รับประทานอาหารกันต่อได้เลยนะครับอ๋อ ผมลืมไปเลยครับ ลืมแนะนำ ช่างภาพของคลิป เขายืนเสิร์ฟแชมเปญอยู่ข้างหลังพวกคุณนะครับ
ตายแล้วทำไมหน้าไม่อายอย่างนี้เนี่ย
งั้น ผมขอตัวกันนะครับ
เดี๋ยวสิคะอาร์ตอาร์ตคะคุณฟังฉันก่อนสิคะอาร์ต
เฮ้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ไปเลยไป ไป